สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ทุกๆท่านทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทักทายด้วยน้องใบบุญนะครับ คลิปตอนเย็นๆนะครับ หลังจากผมทำภารกิจอาบน้ำให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ผมพาไปดูพ่อของใบบุญครับ หรือพ่อใหญ่ขุนช้าง ซึ่งวันนี้ผมได้ทำความสะอาดนะครับ ล้างน้ำอย่างเรียบร้อยขนาดตกมันนะครับ แต่ผมก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตอนนี้ดูใบบุญแสนซนก่อนครับว่าทำอะไรอยู่ ใบบุญ อยากให้พ่อไปเล่นด้วยครับ วันนี้ไม่ได้เล่นครับวันนี้จะไปตัดสับปะรดนะครับ เลยถ่ายคลิปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ น้องใบบุญแสนซนครับ มีแต่จะเล่นจะปีนอย่างเดียวครับ เนี่ยครับใบบุญของเราครับ <laughs> ขับมาแล้วครับมาแล้วจะไปแล้วไม่ไปเนี่ยครับ อยู่รูปร่างสรีระอยู่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ สาวน้อยจอมแก่นของเราครับ สาวน้อยร้อยโล นี่ <laughs> มีการลองด้วยครับ นี่น้องใบบุญครับ ส่วนเจ้เหมยก็นู่นครับอ้วนจนท้องจะถึงดินแล้วครับ ตอนนี้ อะไรใบบุญลูกสาวพ่อ ลูกสาวคนเล็กพ่อไม่มีอะไรลูกโอ้คนเล็กคนเล็กนี่นี่น้องใบบุญนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกาลเกตว่าเป็นยังไงครับ นี่ก็คือกาลเกตครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ อาบน้ำเสร็จก็เล่นดินเล่นโคลนเหมือนเดิมครับนะครับ กินอย่างอร่อยอร่อยครับอ้วนไหมครับ ตอนนี้อ้วนมากนะครับอ้วนมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูพ่อใหญ่รูปหล่อของเราครับว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เราจะพาไปชมรูปหล่อหน่อยนะครับ ว่าพ่อใหญ่ของเราหลังจากตกมันอยู่ตอนนี้แล้วก็ผมล้างน้ำให้อย่างสะอาดสะอ้านจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับกำลังเดินไปอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้นะใบบุญเดี๋ยวพ่อไปหาพ่อขุนช้างก่อนลูกนี่ครับนู่นนะครับ ผมอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้นะครับเพิ่งอาบเสร็จให้ถูต้นไม้ ผมถูขี้ไคลให้เรียบร้อยนะครับ อยู่นู่นครับ ก็เลยพามาอยู่ใกล้ๆน้องมุกหน่อยครับ เพื่อเป็นเพื่อนกัน ไม่ให้เหงานะครับไม่ให้เหงา เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับขุนช้างของเรารูปหล่อขนาดไหนหลังจากอาบน้ำเสร็จครับ ขนาดตกมันอยู่นะครับ ยังดูแลดีขนาดนี้นะครับ ดูครับอาหารการกินไม่ต้องห่วงครับ อยู่กับผมเนี่ยสมบูรณ์แน่นอนครับ เนี่ยครับพ่อใหญ่ขุนช้างของเราครับ ดูครับหุ่นหน่วยก้านดำเมี่ยมครับตอนนี้ ดูครับเสียงเคี้ยวอาหาร เนี่ยครับ กินอย่างอร่อยอร่อยครับตอนนี้ นี่ตกมันอยู่นะครับ ตกมันอยู่ครับที่แก้มยังไหลอยู่ แต่การดูแลรักษาเอาใจใส่ครับ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมนะครับสำหรับช่องของผมนั้น เรื่องหลักๆ คือการดูแลเอาใส่เอาใจใส่ช้างนะครับ ไม่ปล่อยปละละเลยนะครับพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดระหว่างที่เขาอยู่กับเรานะครับ เนี่ยครับจนเขาเคยผ่านอะไรมานั้นก็ช่างเรื่องที่ผ่านมาแล้ว แต่ระหว่างที่อยู่กับเราเขาต้องดูอยู่แบบมีความสุข อยู่แบบดีที่สุดครับ ดูครับร่างกายตอนนี้ดำเมี่ยมเลยครับอ้วนมากครับตอนนี้อ้วนมาก เดี๋ยวผมพาดูโดยอ้อมนะครับ โดยรอบ เนี่ยครับอ้วนขนาดไหนครับ ดูเอาครับ อยู่ประมาณนี้เลยครับ หุ่นตอนนี้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ขนาดตกมันนะครับอายุตั้งห้าสิบกว่าเกือบหกสิบแล้วนะครับ แต่ร่างกายสรีระมาอยู่กับเราเนี่ยเต็มเปี้ยครับ เนี่ยครับเป็น ร่างกายสรีระที่สมบูรณ์แบบครับ ตกมันอาบน้ำให้อย่างดีครับงาขาวจั๊วะ เนี่ยครับการดูแลช้าง การเลี้ยงช้างต้องรักช้างและก็ เอาใจใส่ช้างนะครับไม่ใช่เลี้ยงแค่ผ่านไปวันๆไม่ใช่ครับ อย่างเช่นเช่นว่าสโลแกนของช่องผมนั้น คนอดได้ช้างห้ามอดครับ สิ่งไหนก็ช่างช้างต้องมาก่อน เป็นสิ่งสำคัญและสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับตื่นขึ้นมาต้องหาอาหารให้ช้างกินเป็นสิ่งแรกเลยนะครับ นี่หลังจากจบคลิปจบคลิปนี้แล้วผมก็จะมีการไปตัดสับปะรดต่อนะครับเพิ่งมาจากตัดหญ้าเมื่อกี้ เนี่ยครับเพราะว่าผมต้องดูแลหลายชีวิตนะครับดูแลหลายชีวิต ก็สู้ๆกันไปช่วงวิกฤตแบบนี้ครับ เพราะว่ามีทั้งลูกชายมีทั้งลูกสาวคนโตมีทั้งลูกสาวคนเล็ก มีทั้งพ่อใหญ่ประจำหมู่บ้านนะครับประจำบ้าน ผู้อาวุโส นี่ครับคือผู้อาวุโสของผม ในสมาชิกครอบครัวผมจะไม่เหมือนคนอื่นเขาครับมีทั้งผู้อาวุโสครับ รองจากพ่อขุนช้างไปก็เป็นเจ๊เหมย แต่ผู้อาวุโสหลักก็คือนี่ครับพ่อใหญ่ขุนช้างเราดูแลเป็นอย่างดีครับดูครับร่างกายเซละ งาสวยครับ ไม่มีการทำร้ายไม่มีการ ให้ทรมานนะครับการที่ผมล่ามโซ่นี่ผมขออธิบายให้ฟังสักแป๊บหนึ่งนะครับการล่ามโซ่คือการ ผูกไว้ไม่ให้เขาไปไหนเพราะตอนนี้เขามีอาการตกมันอยู่ ถึงไม่ตกมันเราก็ต้องล่ามโซ่ครับเพราะว่าเป็นช้างเลี้ยงนะครับเราไม่ได้มีสถานที่มากมายที่จะปล่อยเขาเดินได้นะครับ เพราะดูโดยรอบเนี่ยจะมีแต่ป่ายางพาราเขานะครับนู่น ข้างล่างตรงนี้เป็นสวนทุเรียนนะครับ เนี่ยครับเป็นป่ากล้วยถ้าเกิดเราไม่ล่ามเขาไว้เขาไปหักต้นไม้พวกนี้เนี่ยยุ่งเลยนะครับงานเข้า งานใหญ่เลยนะครับเนี่ยโดยรอบ นี่คือเหตุผลที่ผมต้องผูกเขาไว้นะครับหลายท่านอาจจะเข้าใจหรือหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจก็ ก็มีหลายท่านเข้าไปอธิบายให้ฟังอยู่นะครับเพราะว่าช้างหนึ่งเชือกกินวันหนึ่งสี่ถึงห้าร้อยกิโลนะครับ พ่อขุนช้างในวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยกิโลนะครับ พ่อขุนช้างหนักประมาณสี่ตันกว่าเกือบห้าตันนะครับช้างเชือกนี้ เป็นพ่อพันธุ์ของผมนะครับที่ได้รับมาดูแลซึ่งเป็นช้างพิการสายตาข้างหนึ่งนะครับ ตาเพชรข้างหนึ่งหลายๆท่านคงจะรู้หรือ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้นะครับ เนี่ยครับคือพ่อใหญ่ขุนช้างของเรา เป็นประวัติคร่าวๆของพ่อใหญ่ขุนช้าง วันนี้ผมจะพาไปดูพี่หม่ำด้วยครับพี่หม่ำ ว่าเป็นยังไงตอนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะท้องเสียครับท้องเสีย เพราะว่ากินหญ้าอ่อนเมื่อวานเกี่ยวหญ้าอ่อนมาครับ เจอน้ำฝนด้วยครับหญ้าที่เปียกฝนเนี่ยช้างกินใหม่ๆจะจะท้องเสียนะครับ ตอนนี้เนี่ยครับ พ่อใหญ่ขุนช้างดูครับอ้วนขนาดไหนครับ เหมือนกับหมูตอนเลยครับ <laughs> พ่อใหญ่ขุนช้างผู้อาวุโสประจำหมู่บ้านของผมนะครับประจำบ้านผม ผมมีลูกชายคนโตก็พี่หม่ำครับ ลูกสาวคนเล็กก็คือน้องใบบุญครับ แล้วก็ลูกสาวคนโตอีกเจ้าหนึ่งก็คือน้องกาลเกตนะครับตอนนี้ก็อุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ เนี่ยคืออยากให้ชมสรีระของพ่อใหญ่ขุนช้างเดี๋ยวผมจะพาไปชมพี่หม่ำนะครับทักทายหน่อยครับสักแป๊บหนึ่ง อ่า เนี่ยครับพี่หม่ำของเราครับเจอเต้นใส่เลยครับดีใจครับพี่หม่ำครับพี่หม่ำครับเนี่ยครับพี่หม่ำของเราครับสวัสดีครับเนี่ยครับเป็นช้างอารมณ์ดีครับ ครับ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 สวัสดีครับผม พี่หม่ำครับ เนี่ยครับทักทายแล้วครับทักทายแล้วครับครับขอเสียงหน่อย ดังๆ ครับผมนี่ครับเป็นพี่หม่ำครับวันนี้ผมพามาอยู่ในร่มครับเพราะว่าไม่สบายนะครับเกิดอาการท้องเสียสักนิดนึง เนี่ยครับเป็นการทักทายแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ ที่ท้องเสียไม่ใช่ไปกินอะไรผิดหรอกครับกินหญ้าที่เปียกฝนนะครับ เมื่อวานฝนตกก็เลยมีอาการแบบ ท้องเสียหน่อยนะครับ นี่คือพี่หม่ำของเราครับวันนี้พาไปอยู่ในโรงเพราะไม่มีตัวอื่นมาอยู่พี่หม่ำก็มาอยู่ได้ตามสบายครับ เนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งเชือกที่อุดมสมบูรณ์ครับ พลายหม่ำของเราซึ่งหลายท่านรู้จักดีทางภาคเหนือครับเป็นช้างในสวนสัตว์ที่มีอาการดุร้ายมากนะครับพี่หม่ำเนี่ย ไม่มีใครสามารถเข้าไปเลี้ยงดูได้นะครับควานหลายๆคนเลี้ยงไม่เอาไม่อยู่นะครับ หลังจากที่ผมนำพาตัวมาอยู่ที่นี่แล้วก็มีการรักษาบาดแผลบ้าง รักษาทางจิตใจบ้าง สร้างสภาพแวดล้อมขึ้นมาใหม่นะครับการดูแลใจใส่ใหม่พยายามจะ เข้าใจเขาให้มากขึ้นว่าเขาต้องการอะไรประมาณไหนครับ ก็เลยทำให้เขาอยู่ในสภาพแบบนี้แล้วก็อาการก็ ดุร้ายก็มีอยู่ครับถ้าควานไม่อยู่แต่ถ้าควานอยู่เขาก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนนิสัยครับ แต่เราก็ไม่ประมาทนะครับเพราะเป็นช้างพลายที่มีงายาวมากครับ นะครับทักทายแล้วครับพี่หม่ำครับ ครับผมเนี่ยครับโยกแล้วครับ ครับผมครับผมเสียงดังๆกลางวานหน่อยสิลูก เสียงดังๆหน่อยสิลูกต้องก้องกลางวานนะลูกดังไม่ดังเลยเนี่ยครับ ดังๆหน่อยสิลูก ครับเสียงเต้นหนูมีเต้นขาหลังเลยครับดูโยกขาหลังเลยโยกขาหลังเนี่ยครับ นี่คือพี่หม่ำของเราครับเป็นช้างอารมณ์ดีตลอดรายการครับ ผมได้ให้ยาไปกินเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็อาการดีขึ้นจะร่าเริงประมาณนี้ครับ หลายท่านบอกว่าทำไมต้องผูกโซ่ไว้นี่คือการผูกโซ่ไม่ให้เขาไปไหนครับเป็นช้างพลาย ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายหรือทำร้ายคนอื่นเขาได้ครับ เนี่ยครับอาหารการกินของเราเพียบพร้อมไม่ต้องห่วงครับมีหญ้ากินเรียบร้อยอ้วนมากครับตอนนี้ วัยสิบแปดปีครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การติดตามรับชมช่องของเราในขณะนี้วันนี้ผมก็พามาดูพี่หม่ำให้หายคิดถึงนะครับทักทาย เอฟ ซี ทุกๆท่านวันนี้ลาไปด้วยเสียงพี่หม่ำสุดหล่อนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมากๆคลิปของผมในวันนี้ถ้าถูกใจหลายๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยครับยิ่งแชร์มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับถ้าใครกดแชร์ผมมากๆก็ขอขอบพระคุณและขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมจะพาชมสักแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ โดยรอบ พี่หม่ำของเราครับซึ่งมีร่างกายสมบูรณ์มากตอนนี้ เนี่ยครับรูปร่างหน้าตาอยู่ประมาณนี้ครับ พี่หม่ำของ ช่องของเราครับ ดังสิลูก เนี่ยครับดังก้องกังวานพี่หม่ำของเราครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้ท่านจงมีความสุขมากๆสวัสดีครับผม